ดีวะ เออ นั่นสิ นั่นสิ ไอ้ปั้น
มันไปเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์บ่ได้
ฮะ อะไรอยู่หลังมือไอ้ Gungfu
แต่ที่นี่
ฮะอะไรวะ
ปัญหา
ฮะ ตัวอะไรนั่น
แถม
ฮ่าฉันคือ คนแมงมุม แกต้องตาย ไม่นะเพื่อน ต้องหนีแล้ว ไม่หนีไม่ทันหรอก อืออ่า เออ ฮ่าแกโดนฉีกเข้าไป ฮ่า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 
ที่ว่าเนี่ยชลบุรีห้อง
เฮียฮ่าฮ่า
นอนหลังครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่
เฮ้ย แกฟื้นได้ไง เพราะฉัน
ถ้าของมันเลยไฟแนนซ์
อัปเกรดฉันมียา
แบบ
ติดตัวฉัน
เดี๋ยวนี่วันที่นี่
ฮ่า แกต้องตายตาย
เอามันมีอันนั้นอยู่บ่แม่นบ่
จังตัง
แอปส่งงวดอะ
ฉันไม่ตายเอื้อ
ถ้า
จัง
เข้าสอง
แกตายตาย
มันเรื่อยๆเลย
จังจัง
เราก็ต้องใช้สองรอบมันใช้ครบ
แกหายไปไหนแล้ว เอ้ย จะหาแกให้ได้
ประมาณนี้แหละ
แกหายไปไหนฉันอยู่นี่อย่าจังฉันยังไม่ตาย
ไม่รู้จะ
จ้า
แล้วก็นี่เขาบอกว่าเข้าสองแล้วก็ผ่อนสอง แล้วก็ไปเปิดแอปแบบ
นี่แหละย่าน
อย่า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 ตัง
หลายปีแล้วย่านส่งรถ
ตังแกตาย
ตอนนี้มัน ไฟแนนซ์เนี่ยมันจะเอานี่มันบ่พอที่ของเขาหรอก
ตัง แกต้องตาย
แต่ว่ามันรีบ
ฉันไม่ตายง่ายๆ
ถ้าเหลืออยู่ประมาณ20งวดเนี่ย รีบ พอเข้าสารแล้วก็
แต่ก็ต้อง
งานสมของแล้วก็จอดเขาก่อน
ตาย มีแทง
แล้วนี่เราก็ทำสัญญาเปลี่ยนแล้วก็ โทรศัพท์ให้
ตัง
ประมาณนี้
แกต้อง
แต่ว่า
เจอ
พอเข้าไปแล้วปั๊บมันก็จะบอกว่า
ตึง
ไล่เงินนู่นแค่นี้ปุ๊บ
วันเสียง
มันก็เหมือนกับว่ามันเดือดของเขาไปอ่ะมันได้กำไรมา
แกหายไปไหนแล้ววะ
ที่เขาผ่อนมาแล้ว มันนี่มันเหลือรถเหลือแค่300,000
ฮะ แกหายไปไหนแล้ว
คือตีราคาละคือขาย 250,000
โอ้ my god
กำไรออกมาแล้ว
ฉันต้อง
แล้วที่เขาต้องไปอ่ะนั่นแหละกำไรออกมาแล้วก็มีแต่ได้เต็ม
ว้าไปแล้วนะ โอเค อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยว
3,000 4,000 เนาะงวด
ฮ่าฮ่าฮ่าไ
แม่นเงินเดือนผัวผู้เดียวหมื่นกว่าบาท 10,000แต่มันก็พอ
อ ซูเปอร์โซนิก แลมโบแกต้องตายซะ
ไปได้
ไม่ตายหรอกไอ้นั่นเสาหน้าโง่เว้ย
แต่คัน
3,000 กว่าบาท
แกต้องตาย
ถ้าเขา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เลย
ขนาดมือสองก็ยังอันส่งงวด 6,000 7,000 เนาะ
บอกแล้วใคร มาสู้กับฉัน
3,500 ที่
ไม่มีใครชนะ
พวก
ฉันมาแล้ว
ผมก็สมมติกัน
ตัวแค่นี้จะมาฆ่ากับฉันได้หรอฮ่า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 
มันเกิดทั้งเจ้าผมบอกจะได้
ก็รอดู อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ย
แกก็รอดูฉันจะปราบแกให้ตาย
มันก็ไปง่ายแต่
เละเละ เลยย่าปัง
ไม่ใช่
ขาบแกเอ้ยต้องไฟช็อตฉันด้วย
มันก็ติดต่ออะไรที่แต่ว่า
ขาบแกไม่นะเอ้ยจะโดนดูดเออ
มันไปได้ดอกมันไปแบบมันทำ กะลีมึงลงที่เป็น ATK ผ่านมาไม่ไปมึงเลย
ไฟช็อตไปชะ
มึงไปติดต่อมอเนาะ
แดน สบุนเพชรบุรีขึ้นมา
มึงลงทะเบียนผ่านแล้วมึงไปติดต่อมอว่าขนาดที่ว่าทัวร์ไปหลังน่ะ
ฉันตายแล้
มันยากมองอยู่
ว ฮ่าฮ่าฮ่าแกก็ตายสักที
มันอยู่ใส่กัน
กำอยากกินอีก
กะลีนะที่เขาตีได้แล้ว
ฉันก็ยังไม่ยอม
มึงเห็นบอที่เขาลงเฟซอะบ้าย
ฉันต้องไม่ยอม
ปี10 ปีเกาหลี
ฉันยังไม่ตายล้อเล่น
กับคุณคนนี้เกาหลี
ไม่
เกาหลี VIP น้อย
ฉันต้องสั
มีบ่ไหวแล้วตอนนี้มันละเอียดแล้ว
กแต่ไฟฟ้า
รถสองบักนี้กับมาบักน้อยกับบักเนี่ย
เทคโนโลยีมันพัดกว่าประเทศไทยอีกกล้องมันมีคือเสาไฟฟ้า หนึ่งกล้องสอง
ครับ
มือสองมือสิ่งที่ลงทะเบียนเป็น
เฮ้ยบ่เป็นเนาะ
นะ ยุ่งยากแล้วฮะ
สรุป
สรุปยากอย่างก็ มาคุยกันได้
รู้นะ เราก็ลองยืนดูก่อนนะ
ก็ไม่ได้อ่านคลิปวะ
โอ้ไอ้เลย
ก็ไม่ได้คลิปเลยวะ
เธอ
ก็เหี้ยก็เป็นคลิปเลย
แกก็ แค่เป็นเด็กกระโปงเฉยๆเดินไป
เรื่อยๆมาเรื่อย
มานี่
บอกว่าหาเงินแล้ว
ฉันโดนกระแสไฟฟ้า
แล้วขอต่อรองลูกเป็นไม้ดี สมมติเขามักเขาก็ลง
โอ้มันก็มาหลายรอบ
เดี๋ยวเชื่อเขาชอบ
พ่อ
ใจ
ช่วยด้วย
ห่างอยู่เดียว
ฉันกลับก่อนแล้ว
ทาง เวทเฮ็ดอย่างนี้
ก็ได้มีเด้
ฮ่าฮ่าฉันจะกลับแล้วนะ
ได้สิมี
ฮ่า ฮ่าฮ่าแกเนี่ยที่มาจะมาต่อกรกับฉันนะ ฉันนี่เองแหละฉันไม่กลัวแก
แต่ว่าจะแบบนั้นตัว
อะไรเนี่ย
บ่ได้บ่ได้สิบ่ที่คือประตูแท้ นี่ก็มา
ฮ่าฮ่าแกโดนลองสิฉันไปดีฮ่าฮ่าหายตัวแล้ว
เสียง
แกต้องเจอ
แกมีช่องด้วย
ปืน อันนี้จ้ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
บอก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บอกก็เดียวติดตามช่อง
แกต้องเจอ
หลายเลย
อะไรวะ นี่ก็
วิดีโอเลย
นะ
เจอ
วิดีโอเลย
เกือบใส่รองเท้าคู่จิ้ม
โอ้แต่มัน
โอ้ อะไรเนี่ย